องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งในวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในช่วงเช้าองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีณท่าอากาศยานกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาต่อไป